สวัสดีครับ ผมเซลกันมิตซูแพร่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถคันนี้นะครับ All New นะครับ Mitsubishi Triton นะครับ คันนี้นะครับรุ่น Ultra นะครับ สีขาวนะครับ มาดูกันครับว่ารถรุ่นนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ คันนี้นะครับไฟหน้านะครับ Multi Projector แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟ Daytime แบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติเวลากลางคืนนะครับ เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายขณะขับรถตอนกลางคืนมากยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power นะครับ สองจุดสี่ Turbo นะครับ แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับทำให้รถสมรรถนะแรงขึ้นขับดีขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง สิบสี่จุดห้า กิโลลิตรนะครับ และด้านข้างนะครับเป็นเมกะเฟรมนะครับ ออกแบบใหม่พัฒนาใหม่ทั้งหมดนะครับ ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นทั้งหน้าและหลังนะครับ ประโยชน์นะครับจะช่วยให้บรรทุกน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ยึดเกาะถนนดีเยี่ยมครับ และรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับจากโรงงานนะครับ ขนาดหน้ายางนะครับขอบ สิบแปด นะครับ หน้ายาง สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ คันนี้สวยดุดันมากครับ พร้อมกับแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับ เป็นลาย two-tone สีเทาดำนะครับ ตัดกับล้อสีดำนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็นะครับปรับไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ครับพวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสใช้งานง่ายนะครับ อ่าระบบ ภายในนะครับแอร์ปรับซ้ายขวาอิสระนะครับ ซ้ายขวาอิสระ ในกรณีที่ ฝั่งนี้สามารถปรับลดอุณหภูมินะครับ เพิ่มความเย็นได้นะครับ ก็คือซ้ายขวาอิสระแยกซ้ายขวาอิสระนะครับ และในกรณีที่ลูกค้าต้องการให้ทั้งสองฝั่งอุณหภูมิเท่ากันนะครับ ลูกค้ากดตรงซิงค์ได้เลยครับ อุณหภูมิสองฝั่งนะครับ จะกลับมาที่เท่ากันนะครับ เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ พร้อมกับ กล้องนะครับ ถอยหลังนะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ หน้าจอนะครับสามารถรองรับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงนะครับ พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็วนะครับ เอฟ ซี เอ็ม สามารถตรวจจับรถและคนเดินข้ามถนนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับการขับขี่และการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านท้ายนะครับ กระบะด้านหลังนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถบรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้ลูกค้า บรรทุกของได้มากขึ้นนะครับ หรือว่าบรรทุกของค้าขายใส่ของได้มากขึ้นนะครับ รายได้ลูกค้าก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีโลโก้มิตซูบิชินะครับ แล้วก็โลโก้ของตัวไทรทันนะครับ พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ รวมถึงคันนี้ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับมี สี่ จุด พร้อมกับกล้องมองนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รอบคันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ลูกค้าท่านไหนฟังข้อมูลแล้วสนใจรถนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามนะครับ ที่เพจมิตซูแพร่นะครับ อ่า รถคันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขาย ข้าราชการพนักงานประจำนะครับ หรือว่าอาชีพทั่วไปสามารถทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับ วันนี้เซลกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ